วิธีเลือกนะคะการบูชาหรือว่าเลือกสวมใส่วัตถุมงคลของพี่มิ้นนะคะพี่มิ้นจะ ต้องคอยปฏิบัติธรรมเนาะคอยปฏิบัติธรรมคอยเจริญสติเมื่อเจริญสติแล้วนะคะ จริงๆอ่ะมันจะชอบนึกคิดเนาะว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงถึงเราจะมีเงินเยอะๆวันนี้ อะไรเงี้ยนะคะถ้าเรามีความฟุ้งซ่านเรื่องนี้เยอะมีความยึดติดในเรื่องนี้เยอะหรือเรื่องอื่นก็ตามแต่หรือเรื่องเฮ้ยอยากจะให้สามีรักหลงเราคนเดียวอย่าไปนอกใจอะไรเงี้ยนะคะเราคิดเรื่องอะไรบ่อยนั่นแหละคือสิ่งสิ่งที่เรายึดติดยึดติดนะคะ หน้าที่ของสติเจริญสติแล้วเนี่ยมันจะต้องเท่าทันความคิดที่เราคิดบ่อยๆนะคะมันทำให้เรากังวลบ้างมันทำให้เราอยากได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมันคือแบบตัวผลิตกิเลสเนาะไอ้กิเลสมันผลิตสิ่งพวกนี้นั่นแหละนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเจริญสติเออเท่าทันสิ่งเหล่านี้บ่อยๆนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะเบาลงความเบาลงนั่นแหละมันทำให้จิตผ่องใสนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อจิตแบบอยู่ในคลื่นที่ผ่องผ่องใสนะคะแล้วก็จิตก็จะมีศักยภาพขึ้นมาเองนะคะอ่าตรงเนี้ยนะคะถ้าเกิดเรามีของเก่าของเก่าในที่นี้ก็อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์เก่ากับเหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยนะคะเมื่อคลื่นนะคะกิเลสนะคะมันปกคลุมจิตน้อยลงเนี่ยท่านก็จะมาสื่อสารได้ดียิ่งขึ้นนะคะถ้าท่านจะมาสื่อสารนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบเราอยากจะสื่อสารกับเทพเทพก็เอ่อแล้วเราจะสื่อสารได้มันจะต้องมีเหตุปัจจัยต่อกันด้วยนะคะเทวดาจะดลใจเราเองอย่างวันเนี้ยนะคะพี่มินก็รู้สึกว่าเอ๊ะแหวนนะคะปู่จากนารายณ์นะคะ ตรงเนี้ยนะคะพี่มิ้นขออนุญาตสร้างมา หลายปีแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการให้บูชาจากนั้นเลยนะคะจากนั้นอีกนะคะคือหมดหมด สร้างแล้วก็ผลิตหมดนะคะให้บูชาหมดแล้วก็ไม่ได้สร้างต่อนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะก็รู้สึกแบบนึกถึงท่านนะคะนึกถึงแหวนปู่จากนารายณ์นะคะ นะคะถ้าเกิดใครนะคะอยากได้ครองนะคะ นะคะตรงนี้นะคะใครแบบอธิษฐานจิตนะคะเนี่ยเหมาะกับเท่าแก่เนี่ยเหมาะกับแบบเจ้าแม่เหมาะกับแบบยังไงนะคะทั้งเหมาะทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเลยนะถ้าเกิดแบบใครแบบมีธุรกิจใหญ่ๆต้องดูแลปกครองบริวารเยอะๆอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็เหมือนกับจะต้องดูแลบริหารจัดการทรัพย์สินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหวนปู่จากนารายณ์เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะเพราะว่าท่านเป็นบารมีนะคะเอ่ออันนี้เป็นความเชื่อเนาะเอ่อเป็นญาณบารมีมาจากจักรของพระนารายณ์นะคะแล้วก็ผู้เมตตาผู้รักษาพิทักษ์ทรัพย์ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อมั่งคั่งนะคะมั่งมีนะคะก็นะคะสั่งสร้างบูชานะคะยัตตินะคะคู่กับดวงชะตาบุคคลได้เลยนะคะอันนี้ก็เปิดให้บูชาอีกรอบนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาทางข้อความได้เลยนะคะอันนี้ก็ลองอธิษฐานกันดูได้เนาะหากมีบุญสัมพันธ์นะคะเราจะต้องครองท่านได้โดยไม่ทุกข์นะคะอันนี้สำหรับคนที่ยังชอบในเรื่องของศาสตร์พลังงานวัตถุมงคลอยู่ก็ทักบูชากันได้นะคะแต่ถ้าเกิดเออใครแบบ ยังไม่พร้อมหรืออะไรนะไม่ต้องไปกังวลนะคะไม่ต้องไปกังวลนะคะถ้าเราแบบเหมือนกับศรัทธาท่านต่อเนื่องแล้วเรามีบุญสัมพันธ์กับท่านจากการที่เราศรัทธาท่านต่อเนื่องเนี่ยแหละบางทีแล้วนะคะปู่ย่าได้จังหวะเมื่อไหร่ท่านก็ช่วยเหลือเราในเรื่องทรัพย์สินได้เองเราอาจจะมีโอกาสกลับมาบูชาของปู่ของย่าในอนาคตก็ได้ดังนั้นนะคะเปิดใจโล่งๆนะคะไว้นะคะไม่ต้องเอ่อเหมือนกับเขาว่าเขาเรียกว่าปรารถนาไว้หลวมๆนะคะแล้วก็โปรยขึ้นฟ้าแล้วก็กลับมานะคะทำหน้าที่นะคะทำงานของตัวเองต่อไป สักวันหนึ่งนะคะทุกอย่างมันจะเปิดให้เราเองค่ะ